คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการทำหน้าที่ของสสพักฝ่ายค้านซึ่งจำนวนที่เขาเหลืออยู่หลังจากถูกจัดการกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าไกลนะครับทั้งสองจังหวัดซึ่งก็เหลือชุดนับปัจจุบันแต่สิ่งที่เราแลเห็นก็คือว่าผู้แทนคนหนุ่มคนสาวนั้นต่างได้พัฒนา นะครับยกระดับการอภิปรายจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการใช้ iPad นี่น้อยมากก้มอ่านน้อยนะครับแล้วก็ท่วงทํานองซึ่งความจริงเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจอยู่แล้วค,คืออายุของเขาเนี่ยมันสามารถใช้ความจํากันได้เลยนะครับแล้วเพิ่มความมั่นใจและเขาก็ได้แสดงความมั่นใจแล้วหลายคนก็ได้อภิปรายนะครับอย่างมีเนื้อหาสาระ พักพลังประชารัฐเนี่ยนะครับตั้งแต่บิ๊กป้อมลงมาไล่เรียงเนี่ยนะครับหลายคนก็อภิปรายดีๆน,นะครับพักไทยสร้างไทยจากผู้แทนหกคนเนี่ยหรือหนึ่งคนก็อภิปรายใช้ได้ะนะครับ <c oughs> ในซี่ของรัฐบาลนะครับซี่ของรัฐบาลจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความเป็นจริงฝ่ายค้านเขายื่นยติอภิปรายนายก,ยากรัฐมนตรีเพียงแค่ตำแหน่งเดียว แต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ยทีมของนายกรัฐมนตรีควรจะทําการบ้านงงให้นายกได้อ่านในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์คือการเก่งข้อสอบอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วะนะครับที่สามารถคาดการได้อ,อย่างน้อยที่สุดก็จะได้มีประเด็นมีเนื้อหาสาระเป็นความรู้รอบนะครับสามารถหยิบฉวยตอบได้ทันที ส่วนประเด็นวาจาา่าสินนั้นก็เป็นเรื่องรองอนะครับแต่ว่ากลับกลายว่าถูกนำมาใช้เป็นเรื่องหลักความจริงไอ้แก๊กพื้นๆนั่นน่ะมันไม่ได้บ่งบอกถึงความฉลาดหรือว่าความสามารถเหนือคนอื่นแต่ทำให้ถูกมันถูกดูเนี่ยนะครับว่ามันเหมาะกับการเป็นนายกที่มาพูดการตอบโต้แบบนี้หรือไม่มนายกก็ย้ำบอกว่าก็เนี่ยนายกเจนวายก็ตอบแบบนี้แหละ คือมันไม่ใช่เรื่องเจนไหนเพราะฝ่ายค้านเขาตั้งข้อกล่าวหาะนะครับเขาอภิปรายในแต่ละประเด็นที่จะสื่อไปอยังนายกรัฐมนตรีนายกรัมตรีที่มอบหมายให้กับรัมตรีได้ตอบความจริงตัวเองก็ต้องต้องตอบเรียงข้อเหมือนกันนะครับตามการอภิปรายซักฟอกนะครับแต่ว่าการตอบด้วยวิธีเนี่ยนะครับใช้เ็าเรียกว่าใช้เป็นมุกบางทีก็เช่นตอบพลเอกประวิทย์นะครับ ท่านสมาชิกผู้อาวุโสนะครับพูดเรื่องนาฬิกา <c oughs> ของตัวเองเพื่อจะเน็บแนมเรื่องนาฬิกาเพื่อน <c oughs> แล้วก็ใช้คำว่าไม่เป็นความจริง <c oughs> ซึ่งเป็นคำที่พลเอกประวิทย์เคย <c oughs> เคยพูด <c oughs> ซึ่งพลเอกประวิทย์เองน,นะครับอายุเจ็ดสิบกว่าจะใกล้แปดสิบเนี่ยเขาพูดคำนี้ก็เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน <c oughs> แต่ว่าของคุณลุกวิ่งมันไม่ใช่ว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยต้องลุกขึ้นมาขอบคุณเขา ที่เขาอภิปรายอย่างมีมิตรไมตรีทั้งที่จริงประเด็นต่างๆเนี่ยก็มีการเปิดประเด็นนำร่องไว้มากมายมันจะได้ดูสภาพเนี่ยนะครับว่าการที่จะใช้วาจาทัดส,สินกับผู้ที่มีอาวุโสสูงกว่าเนี่ยนะครับถ้าตัวเองมีความนอบน้อมถ่อมตนเสื้อบ้างเนี่ยแบบอดีตนายกยิ่งลักมันก็จะดูดีกว่านี้หรือแม้กระทั่งตอบเรื่องกรณีหลบเลี่ยงหรือหนีภาษีเนี่ย พีเอ็นที่วิโรธลักเฟรวิโรธได้ลุกขึ้นอภิปรายพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปกรมสรรพากรด้วยเพราะนี่นะครับซึ่งที่วิโรธเขายกขึ้นมาอภิปรายเขาไม่ได้ถามว่าใครเสียภาษีมากกว่ากันแต่ว่านี่นะครับว่าได้เป็นการหลบเลี่ยงเจตนานะครับที่จะหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่คือผมเองก็เห็นใจนี่ครับว่าอธิบดีกรมสรรพากร ความเป็นจริงคนปัจจุบันน่าจะศึกษาชีวิตของอดีตอธิบดีกรมสรรพากรคนต่างๆมแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรที่ไปต้องคดีทางอาญามีคำพิพากษาจำคุกเนี่ยเพราะเองนะครับคำว่านี่นะครับว่าใครก็ใครก็ทำม,มันไม่ใช่ใครทำได้ะนะครับคนทั่วไปประชาชนแต,าแต่ว่ามิใช่ คนที่มีตําแหน่งนายก,ยกร,รัฐมนตร,ร,รีซึ่งนะครับจะต้องมีมาตรฐานทางจาริยธรรม <c oughs> สื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ <c oughs> และต้องเป็นแบบอย่าง <c oughs> นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามที่วิโรจจะไปาถามอธิบดีกรมสรรพากรน,นั้น <c oughs> ก็คงจะได้ไล่เห็นกันแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถขยายผลต่อและความเป็นจริงถ้าจะส่งไปที่จุดที่ง่ายที่สุด คือส่งไปยังสารรัฐธรรมนูญเลยเข้าชื่อหนึ่งใ <1 S 1> นสิบนะครับโดยไม่ต้องผ่านปปชเลยก็ได้ะนะครับปปชก็ใช้เวลากันเสียเปล่าแล้วก็นะครับเรื่องของอันพายเรื่องของที่โรงแรมที่โคราชเนี่ยนะครับความจริงเนี่ยนะครับเรื่องนี้เข้าชื่อหนึ่งในสิบส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูญ ได้โดยทันทีเหมือนกันอ๋อไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมทางไหนเลยก็คือหมายความว่าผ่านปปชก็ได้แต่ความจริงถ้าต้องการเห็นผลเลยเนี่ยก็ยิงไปตรงนู้นก็หลายเรื่องเนี่ยนะครับมันมีคาพิพากษาของศาลดีกาแผนคาริยาผู้ดรงตําแหน่งทางการเมืองอยู่แล้วมีบรรทัดฐานแล้วเรื่องนะครับเรื่องอกฎหมายเรื่องพีเอ็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่ว่าหลังจากนี้ที่เขาจะใช้ยุทธการนะครับ ไอ้โรยทากเกลือกันต่อเนี่ยโรยเกลือนะครับว่าจะไปถึงตรงไหนอย่างไรแต่แน่นอนที่สุดเนี่ยหลังจากการอภิปรายเสียงต่างๆบางเสียงมันไม่น่าจําเป็นมันผมนะครับเอเจนต์เสียงหนึ่งเสียงจากเสรีรวมไทยาและห้าเสียงจากไทยสร้างไทยไทยสร้างไทยไทยสร้างไทยเหลือแค่หนึ่งเองซึ่งความจริงก็เห็นใจคุณหญิงหน่อยเหมือนกันคนะครับไปหาเสียงเกือบตายกันทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าเมื่อการเมืองมันเป็นแบบนี้ต้องการเอาชนะฆ่าคารกันแบบนี้คและความจริงก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรคะนะครับเพราะเขาก็เลือกข้างตั้งแต่วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วส่วนลูกพักเสรีรวมไทยนั้นผมก็รู้จักนะครับเขาเป็นลูกพักไทยรักไทยมาเก่าค่ะนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเมือ่อพลตเอกเสรีพิสทธิ์ตรวจสอบเรื่องชั้นสิบสี่มากมก็ภาพปรากฏนี้ให้เห็นแต่ว่า ความจริงก็ไม่ได้นะครับว่าจะโชว์เหนืออะไรและก็ยิ่งทำให้โปรเอกเสรีพิสุจน์นั้นเขาก็ต้องมีความคับแค้นเหมือนกันนะนะครับว่าเขาลาออกจากการเป็นผู้แทนให้อ่าเหมือนอคุณหญิงสุดารัตน์ลาออกจากการเป็นผู้แทนนะครับในระบบบัญชีรายชื่อได้คนละหนึ่งเนี่ยแต่ว่าผลลับกันแบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมเชื่อว่าสังคมไม่ได้มีความตื่นเต้น แม้ว่าจะได้หนึ่งเสียงจากปูอัดไปค่ะนะครับก็ชายยามพวานก็ถามว่านี่นะครับมันทรงคุณค่าอะไรนักหนาล่ะนะครับในในบรรดาเหล่านี้ก็คือหมายความว่าในทางการเมืองนั้นเสียงมันมากอยู่แล้วค่ะนะครับแต่ที่แน่ๆอย่างพรรคประชาธิปัตย์สี่คนเขาก็ยืนกรานงดออกเสียงนะครับคือผมว่าเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ยในทางการเมืองเนี่ยต้องดูหลังจากการลงมติไป คือการลงมติอย่างไรพวกมากลากไปอยู่แล้วค่ะแต่ว่าหลังจากลงมติก็ได้รับข่าวอยู่สองข่าวยังไงคะข่าวแรกก็คือที่ระบุมาคุณภูมิธรรมเบญญาชัยกับคุณทวีสอดสองที่สารรัฐธรรมนูญที่สารรัฐธรรมนูญประทับรับฟ้อง้เนีด้นยเป็นเสียงเอกฉันยค่ะซึ่งเนี่ยนะครับขั้นตอนการทําคําที่แจงถัดจากนี้เนี่ยครับไปรอคดีเรื่องคุณเสฐาได้เลยยังไงคะก็สิบห้าวัน ทำคําชี้แจงขยายได้สองครั้งนะครับและเรื่องนี้จะไปอย่างรวดเร็วทำ,ทำลายจะใกล้ๆก,กันถูกต้องอแล้วก็ส่วนทางกรณีของ d ีเอยังต้องใช้เวลานะครับกับพยานจํานวนมากนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการถอดถอนทั้งสองคนนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการโหวตให้กับคุณอุ้งอิงนะครับแล้วก็หลังจากนั้น ก็รัฐบาลก็ได okay, ้ข่าวชิ้นนี้ไปเต็มๆด้วยเสียงเอกชนส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกันในวันนี้ก็คือแพทย์สภาโดยประธานอนุนได้แถลงแล้วว่าได้ทำการสอบสวนเป็นที่ยุติ99.99%แล้วจะเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ในวันที่10เมษายน10เมษายนอีกไม่กี่วันถูกต้องวันนี้วันที่26แล้ว ทุกเรื่องเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นใครจะคิดได้เปรียบอย่างไรก็แล้วแต่เถิดแต่ในทางการเมืองนั้นอารมณ์ของผู้คนผมก็เดินสายออกตะเวนวันนี้ต่างๆเวลาไทยเห็นโพลอะไรนั้นเนี่ยนะครับของรัฐบาลก็เป็นรองทุกที่ทุกทางในเรื่องความความน่าเชื่อถือเพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลเองก็สามารถที่จะใช้โอกาสได้ผมยกตัวอย่างว่า อย่าว่าแต่รัฐบาลนะรองประธานสภาอย่างพาราดอนปริศนานันทกุลซึ่งครั้งนี้ก็โดดเด่นมากกลายเป็นที่ยอมรับคนชมเยอะมากะนะครับเพียงแค่ช่วงข้ามคืนอของการทําหน้าที่เพียงแค่ตรงไปตรงมาเท่าน,ะนั้นยึดหลักยึดหลักตรงไปตรงมาก็บังคับว่ายังไงก็ว่าอย่างงั้นนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานก็ได้รับการยอมรับคือนอกเหนือจากการทําหน้าที่ของฝ่ายค้านและรัฐบาลแล้ว คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับหลังจากวันนี้ไปการเมืองมันก็จะเริ่มนะครับอุณหภูมิร้อนแรงกันตามลาดับแต่ว่าทุกเรื่องนั้นะนะครับเราต้องจับตาดูแพทยสภานี่เป็นเรื่องที่ที่ละสายตาไม่ได้เพราะเป็นหัวใจของของเรื่องราวชั้นสิบเอ็ดชั้นสิบสี่ะนะครับที่รังสีมันรวมเขาได้เรียงเรื่องอภิปราย ว่านี้นะครับว่าคณะกรรมการแพทยสภานั้นจะมีมติเป็นเช่นไรคือถ้าชี้ว่าผิดเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดก็จะเรียงเรื่องไปยังหน่วยงานต่างๆาไม่ว่าปาปาชรหรือแม้แต่กระทั่งสารดีกาก็ตามาดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เราก็ไป ไปประมาทไปกระพริบตาก็ไม่ได้บ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้แค่เพียงแต่ว่าใครจะกล้าแลกกับความเสียหายของบ้านเมืองเหมือนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีการประชุมคอรมอเนี่ยนะครับการชุมนุมที่สะพานมักกวานเนี่ยนะครับยังก็ยังคงอยู่นะครับการนัดหมายนะครับของคณะชุดใหญ่เนี่ยนะครับก็ก็ยังนัดหมาย เหมือนเดิมอยู่ก็คือพรุ่งนี้10บโมงที่หน้าธรรเนียบรัฐบาลถูกต้องอคือพี่น้องไปก่อนล้วเก้าโมงะนะครับไปนั่งพักผ่อนนั่งอะไรกันแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับของพรุ่งนี้เพราะประมาทอะไรกันไม่ได้ในแต่ละสถานการณ์คือการเมืองมันก็เดินเร็วะนะครับใครคิดว่าข่าวชนะกันดีๆเนี่ยะนะครับสารรัฐธรรมนูญ นะครับโยนติ้วแพทยสภาก็โยนติ้วนะครับมีการนัดหมายกันมาแล้วทุกอย่างจะกระชับพื้นที่นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของพักฝ่ายค้านนั้นเขาจะขยับเร็วขนาดไหนแต่ประเด็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกป้อมหรือผู้นําฝ่ายค้านนะครับที่ได้พูดนะครับรวมกระทั่งทุกคนนั้นบางเรื่องก็สามารถมันเดินทางต่อได้นะครับก็คือจะไปแข่งเรื่องจํานวนเสียงในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งยังไงก็แพ้ะนะครับเขาจะเอางูเห่าเพิ่มมาเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีความหมายแต่ให้ไปต่อที่บอกว่าจะโรยเกลือแล้วคุณจุรพรบอกว่าไปที่จุดเลยแล้วไม่จําเป็นต้องอ้อมด้วยอย่างยิงตรงไปที่สารรัฐธรรมนูญเลย<ร><ร>ก็ได้เพราะว่านี่นะครับเพราะว่ากรณีอันภายนี่ก็จบแล้วมันไม่ใช่ว่าได้รับโอนตอนอายุสิบเอ็ดม,มาดูตอนคือตอนที่โอนต่อเนี่ยอายุสามสิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าประเทศนี้เคยลงโทษ เกปรินาไว้อย่างไรครูโอ้ด้วยครูโอ้แม้กระทั่งชอบพันนิกานะครับแม้คนละคดีไว้อย่างไรก็ควรที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นเชกเช่นนั้นในทุกเรื่องราวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สามารถไปต่อได้แม้กระทั่งที่เขาใหญ่ก็พิสูจน์ไม่ยากคือกัดอะไรเนี่ยนะครับนะครับเพราะอย่างไรก็มันก็พิสูจน์เรื่องภาษีก็เชกเช่นเดียวกันว่าคําวินิจฉัยกรณีเนี่ยนะครับคําพิพากษาของศาลฎีกากรณีคุณทักษิณนะ ซึ่งมีสารชีลักษณะนี่นะครับการกระทําอย่างเดียวกันนั้นว่าว่าท้ายที่สุดนะครับที่อธิบดีกรมสรรพากรผมก็น่าเห็นใจนะเขาคนหนุ่มนะครับลูกคุณปลอดประสม,มแต่ว่าก็เตือนว่าให้ไปศึกษานะครับเรื่องราวของอดีตอธิบดีซึ่งเขาก็พูดในวันที่พักไทยรักไทยมีอํานาจหรือแม้กระทั่งพักเพื่อไทยมีอำนาจเหมือนกันเลย มันก็ไม่มีอะไรต่างกันหรอกแต่ว่าวันที่อํานาจมันเปลี่ยนนะครับก็เป็นอีกอย่างการที่นายกบอกว่าก็กะไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวปีห9ก้าก็จะไปโอนจะไปจ่ายกันแล้วเนี่ยมันมันเป็นเกราะป้องกันได้ไหมคะคืออย่างไรก็ตามนะครับมันก็อยู่ที่ดุลเพืนิดขององค์กรถัดจากนี้ไปเพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนายกเองก็รู้ตัวดีว่าตัวเองนะครับครอบครัวตัวเองถูกเอ็กซเรย์มาตั้งแต่19กันยายนปี4ี่เก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งจะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นกรณีสามกอบอันภายจนกระทั่งโรงแรมที่เขาใหญ่และประเด็นเรื่องภาษีะนะครับเพราะมีคำพิภากษาให้เห็นกันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมานั้นเรื่องอย่างไรและข้าราชการเนี่ยนะครับมีใครที่มีอันเป็นไปบ้างนะครับความจริงก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไระนะครับเรื่องนี้ก็พิสูจน์นะครับ เพราะฉะนั้นการที่นายกบอกว่าดิฉันเชื่อว่าดิฉันเนี่ยใจภาษีเข้ารัฐมากกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยได้เพราะมันมีบรรทัดฐ,ฐานกรณีของคุณทัศน์ศิลป์เมื่อครั้งก่อนเนี่ยเป็นตัวเปรียบเทียบอยู่คือผมว่านี่ครับสิ่งที่สําคัญเนี่ยการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมันต้องเหนือกว่าบุคคลธรรมดามนะครับไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์แต่ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับคือข้าราชการผมก็เตือนเตือนไว้ให้ศึกษาแนวทางของสำนักงานตวจาห่รชาติเอาไว้นะครับที่ไม่เข้าประชุมคดีพิเศษนะครับสองครั้งติดต่อกันนะครับสามคนชัดเจนนะครับเขามีบทเรียนในยีพฤษภาห้าเจ็ดนะครับเขาไปชุดสุดท้ายนะครับครั้งนี้เขาไปชุดแรกเลยนะครับคือการเมืองที่เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นที่สอสอเนี่ยนะครับกุดดี้ของพรรคประชาชนอภิปรายเรื่องการเป็ิการไอโอนั้นก็เห็นอยู่แล้วว่านะครับฝ่ายความมั่นคงก็ไม่ได้ไว้วางใจอะไรนะครับกับสถานการณ์และที่สำคัญที่สุดนั้นพอประธานสภานะครับรองประธานทําหน้าที่ประธานไม่แห่พ่ปรายไม่แห่พ่ปรายคนยิ่งแห่ไปดูอีกความจริงสมมุติ่าคนจะดูทกร้อยหนึ่งพอไปห้ามเนี่ย ดีนี่คนดูเป็นพันเลยอเอาหลักการง่ายๆก็แบบนี้แต่วันชี้ได้สะท้อนในชัดว่ามันไม่มีใครไว้วางใจใครกันนะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพรรคเพื่อไทยนี่ก็เคยเน้นะครับ ออกขึ้นโปสเตอร์ประนามเรื่องชุดปฏิบัติการ i อโต้องตัดงบประมาณแต่วันนี้ก็กลายเป็นหนังคนละมวนกันไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เสียงโหวตไว้วางใจในยกแพรทองทานที่319เสียงกับข่าวอีก1ชิ้น2ชิ้นที่ออกมาพร้อมกันก็คือสารรัฐธรรมนูญรับ พิจารณาคดีที่มีการไปร้องทั้งคุณทวีแล้วก็างด้านของคุณภูมิธรรมรวมไปถึงแพทยสภาที่ได้มีการถแถลงเนี่ยคุณจริรพรมองว่ามันจะเอามาบอกว่าวันนี้รัฐบาลชนะและแข็งแกร่งมากๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสรีร,รวมไทยยังสนับสนุนงูเห่าเกิดเต็มไปหมดแข็งแกร่งสุดๆพอมาเจอข่าวนี้จะมีปฏิกิริยาจากพักร่วมรัฐบาลอีกแบบหนึ่งค่อยดูบบถัดจากนี้ไปอีกหลากหลายเรื่องราวคือการเมืองเขาเจรจากันเป็นตอนตอน ไม่ใช่ว่ารวมทุกตอนอนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เมื่อยังเป็นอื่นกันไม่ได้เนี่ยนะครับก็ต้องยกมือกันไปนี่ก็ว่ากันะนะครับแต่ว่าเรื่องราวขัดจากนี้ไปกับสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยซึ่งนักการเมืองสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการถูกตัดสิท์ทางการเมืองอจะห้าปีสิบปีหรือตลอดชีวิตก็ตามะนะครับซึ่งซึ่งแต่ละคนนั้นนะครับก็แย่งกับเรื่องเหล่านี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือวันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่องบ่อนคาสิโนในนามิเตอร์เทนเมนคอมเพล็กซ์เรื่องการพนันออนไลน์มันจะง่ายนะ,ะนะครับหรือว่า99ปีที่ต่างชาติมันจะง่ายหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเขตพื้นที่ไทยกัมพูชามันจะง่ายทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็คือว่าภาคประชาชนก็เดินต่อและก็ที่สำคัญคือองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับซึ่ง อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูทิศทางอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับทันควันกันเพียงแต่ว่าอาจจะอธิบายว่าอย่างไงก็ประชุมวันพูดกันอยู่แล้วแต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยต้องไม่ลืมว่าเอกฉันรวดเร็วนะครับแล้วก็ที่สําคัญที่สุดก็รองนายกรัมตรียนดับหนึ่งอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องเรานะครับมันไม่ได้อธิบายความว่าบัตรนี้เนี่ยมันมันเบ็ดเสร็จแล้วไงมันมีอะไรเบ็ดเสร็จหรอวนะครับ เอาละนะครับอย่างไรก็ตามคือในแต่ละส่วนในแต่ละองค์กรแม้ว่าจะมีความพยายามใครไปทำอะไรมันก็ไม่ได้มีความลับกันหมดแต่ว่าวาดหวังกันว่านะครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่เนี่ยนะครับควรจะเลือกเอาประเทศมากกว่าตัวบุคคลถ้าคุณเลือกเอาตัวบุคคลเลือกเอาผลประโยชน์อื่นใดแล้วให้ประเทศชาติเสียหาย นะครับคุณก็นอนตายตาไม่รับหรอกอซึ่งถ้าดูจากทำลายสองข่าวที่อาจจะเป็นข่าวไม่ค่อยสู้ดีหรือว่าอาจจะต้องลุ้นกันอย่างข่าวแพทยสภาหรือสารรัฐธ,ธรรมนูญแพทยสภาทไลายมาก่อนสมมุตินะคะคุณจรพรว่าไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบกับทางคุณทักษิณก็ตามมันจะไปส่งผลต่อคดีที่อยู่ที่สารรัฐธรรมนูญด้วยไหมคะแน่นอนที่สุดถ้าผลเป็นลบเนี่ยก็เป็นอื่นได้ไง แต่ผลเป็นบวกเนี่ยนะครับ<ช>ก็ไปเรื่องอื่นๆต่อ,อแต่ว่าเนี่ยนะครับต้องถามแาพทยสภาเนี่ยว่าองค์กรน,นี้คุณตั้งมาเพื่ออะไรก่อนอนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะครับเอาวินยูชนปกติเนี่ยทุกคนก็เห็นความผิดปกติกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพียงแค่ทําให้ตรงไปตรงมาเท่านั้นเองนะครับคุณจะเอาฝ่ามือไปปิดแผนฟ้าได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังว่า เขาจะได้ทําอย่างมืออาชีพเราไม่ได้บอกว่าไปเปลี่ยนดําเป็นขาวขาหรือว่าเปลี่ยนขาวเป็นดําำแต่ต้องเข้าใจแบบที่ผู้นําฝ่ายค้านสรุปอะยี่สิบปีที่แล้วในเราเสียกระบวนการยุติธรรมเพื่อเอาทักษินออกไปนะครับผ่านมายี่สิบปีก็ต้องเสียกระบวนการยุติธรรมเพื่อเอาทักษินกลับมาเนี่ยเพราะฉะนั้นในแต่ละองค์กรต้องรู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างหน้านะครับปัญหาของชาติบ้านเมือง ประชาชนในเขากำลังสู้เรื่องบ่อนคาสิโนะนะครับเรื่องการพนันออนไลน์นะครับเพียงแต่ส่วนแพทย์ก็ทําหน้าที่แพทย์นะครับในแต่ละองค์กรต่างทําหน้าที่นะครับว่ากันตามเนื้อผ้าผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับแผ่นดินมันจะได้สูงขึ้นะนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยต่างคนต่างปล่อยต่างคนต่างเห็นผลประโยชน์อะก็ดูการเสียกรุงศรีทั้งสองครั้งว่าเสียยังไงแล้วถ้าบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันจบลงกันแบบเดิมๆมกันอีกวความเสียหายเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครก็ตามที่ทําเรื่องอะไรกันไหว้เนี่ยก็คิดดีๆหน่อยนะครับไม่ได้คิดว่าไอ้คุณเข้าข้างใครคเอาเข้าข้างความถูกต้องอ่ะตามเนื้อผ้านะนะครับถ้าแต่ละกระบวนการมันซื้อกันได้หมดอ่ะและบ้านเมืองนี้มันจะเหลืออะไรเ,เวทีของภาคประชาชนเหรอคะคุณจตุพรที่บอกว่าหลังสึกอภิปรายของฝ่ายค้านเสร็จมีกําหนดออกมาหรือยังคงได้นะครับคงนัดหมายการประชุมอีกเอนสักรอบอนะครับว่าจะเลือก เวลากันเมื่อไร่อย่างไรเพราะความจริงเนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการที่เป็นนักเคลื่อนไหวของทั้งสังคมและภาคประชาชนการเมืองต่างเนี่ยเขาก็มีการบ้านครบถ้วนกันอยู่แล้วนะครับที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดกันตอนไหนอย่างไรเพียงแต่ต้องนัดหมายถึงความพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อลุกขึ้นมาอภิปรายนอกสภาแล้วนั้น นะครับมันไม่ใช่เรื่องวาจาทัดสินมันไม่ใช่เรื่องสาใจแต่ว่าเป็นประเด็นเนื้อหาเต็มๆอย่างน้อยที่สุดนะครับภาคประชาชนก็มีความเห็นะนะครับในแง่มุมหนึ่งในเรื่องที่เกิดความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองน,นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยคงจะได้มีการประชุมและมีการนัดหมายมกันอีกสักรอบน,อนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ดู after shock ของบรรดาฝักฝ่ายค้านที่จะไปตามองค์กรตามรัฐธรรมนูญหรือหน่วยงานราชการอื่นใดะนคะครับให้เขาเดินกันเป็นสภารอ,อดูวันทั้งสารรัฐธรรมนูญแล้วก็ปปชว่าจะเป็นอย่างไรส่วนเนื้อหาจะมีอะไรที่แตกต่างไหมคะคือเข้าใจว่ามันก็คงจะเหมือนกันหรือว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือยางไรก็ตามเนี่ยวิธีการที่ฝ่ายฝั่งรัฐบาลไม่มีข้อมูลใหม่นี่ใช้คำนี้ไม่มีประเด็นใหม่ๆ่ตัดข่าวมาเรียงกัน เอาสื่อมาพูดคือเขาไม่เข้าใจว่าค,ความเป็นจริงความจริงเขาก็เข้าใจในโลกนี้คุณจะหาเรื่องใหม่ที่ไหนมาอภิปรายวันรุ่งเช้าก็เป็นเรื่องเก่าแหละเพราะฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจในายกรัฐมนตรีนัน่นทําไมนายบรรหารศิละปะอาชาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเวลานั้นนถูกอภิปรายตั้งแต่วันเกิดวันแรกเนี่ยว่าเกิดในแผ่นดินไทย หรือแผ่นดินจีนกันแน่และเนี่ยนะครับแต่ละคนที่ต้องคดีเนี่ยในเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะครับของนักการเมืองคุณช่อวันจบวันแรกนะครับวันจบมาอะไระะเอปาร,รีนาเนี่ยนะครับยังไม่ได้สู่การเมืองโดยซ้ำติมพ่อมอบมรดกไห้เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยการอภิปรายมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ผ่านมาทั้งนั้น่ะ และมันไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเหมือนเรื่องชั้นสิบเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องเก่าที่เป็นปัญหาก็ถูก <นะ S 2> ก็คือหมายความคุณเอาเรื่องใหม่ที่ไหนเรื่องใหม่คุณยังไม่ทําอ่ะเขาต้องอภิปรายนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณ <c oughs> นะครับอาจจะเกิดขึ้นก่อนคุณมาเป็น <c oughs> แต่เกี่ยวข้องกับคุณไงค่ะนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันอะ่ะก็เหมือนตอบคาถามเรื่องงานพายมัโน่นที่ตอนอายุสิบเอ็ดปีแล้วทําไมไม่ตอบอายุตอนที่ไปคืนอายุสามสิบแปดล่ะไม่ได้คืน ไปโอนต่อะนะครับให้กับคนในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตอนปรินาเขาโดนนะเพราะฉะนั้นไอ้มาตรฐานนะครับเมื่อการดําเนินคดีลักษณะทํานองนี้กับใครนั้นคือเวลาตอบก็ต้องตอบไปอย่างครบถ้วนเหมือนกันถ้าเอาสิบเอ็ดปีไม่บรรลุนิติภาวะไม่รู้เรื่องเอาก็พูดได้เอาไม่รู้เรื่องอแต่ว่าระหว่างอายุยี่สิบถึงสามสิบเจ็ดปีสามสิบแปดปีคุณไปอยู่ที่ไหนมา เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามการตอบนี่นะครับอย่าจะตอบแบบแบบตอนเปิด mm hmm. เอาเอาตอนสุดท้ายด้วยเพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับการว่าได้มาโดยสุจริตปัญหาก็คือว่าคําวินิจฉัยของของศาลเนี่ยครับทั้งศาลต้นศาลอุทธรและไม่ยอมดีกานั้นนะ mm hmm. เขาได้บรรยายพร้อมคําวินิจฉัยของที่ประชุมกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่เนี่ย mm hmm. เขาได้สรุปพร้อม นะครับรายงานของปปชทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั่นเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าใครไปรังแกใครคแต่เจตนารมณ์เนี่ยนะครับของคุณยายเนื้มนะครับที่เขาต้องการมอบไปกับวัดนั้นเนี่ยพอมาได้แร่แปลธาตุเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นที่รับรู้และจนกระทั่งสถานะที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นธรณีสงสมบูรณ์แบบไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมก็ต้องการดูมาตรฐานนี้เหมือนกันนะครับก็วาดหวังว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งก็ขณะนี้ก็คงจะในซี่ของทั้งพรรคประชาชนพลังประชารัฐนะครับพรรคคุณหญิงหน่อยก็เหลือเสียงหนึ่งอ๋นะครับเสรีรวมไทยก็ไปแล้วนะครับก็เหลือคุณเสรีพิสุทธิ์ซึ่งก็ลาออกจากเป็นผู้แทนให้บัญชีรายชื่อลำดับไปก็ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเด้อนนี ผมก็วาดหวังว,ว่าเขาเข้าชื่อเนี่ยนะครับหนึ 1> 1่งในสิบหนึ่งในสิบหรือไม่เช่นั้นนะครับก็มีช่องทางภาพประชาชนอีกเยอะแยะเพียงแต่ว่าการอภิปรายเมื่อไว้วางใจการทําหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านแน่นะครับก็ต้องไปให้มันสุดค่ะไปโรยเกลือกันต่ออย่างที่ได้บอกค่ะกลับมาที่เวทีประชาชนเวทีประชาชนเนื้อหาจะเป็นไปที่ไปตามความเคลื่อนไหวของคอปทอ หรือที่คุณจิรุพรพูดในรายการไหมคะหรือว่าจะมีอะไรคือหลักใหญ่เนี่ยนะครับคงจะมีความหลากหลายทั้งมิติทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับคือหลายคนที่ไม่ได้เข้าสภานะครับแต่ว่าอยู่ในภาคประชาชนบางคนอาจจะอยู่ในภาคการเมืองด้วยก็ได้นะครับที่มีความรู้มีความสามารถนะครับในทางเอาทางเศรษฐกิจเปิดตัวเปิดขึ้นมาพูดแล้วไม่อายคนนะครับเรื่องบ่อน คาสิโนเรื่องการพนันออนไลน์แต่ละคนก็มาพูดเรื่องเรื่องที่ดินนะครับแม้กระทั่งเรื่อง PN เนเี่ยในแง่มุมของนักเศรษฐศาสตร์เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ยในส่วนของภาคประชาชนที่เขามีฝีไม้ลายมือเนี่ยและเรื่องอื่นใดนะครับที่ยังไม่ได้ปรึกษาหรือกันมานั้นเนี่ยเขาจะได้นํามาใช้ภาพและแต่ละคนก็เป็นเป็นเป็นนักพูดอยู่แล้วด้วยนะครับที่เขาจะสามารถอธิบาย และก็มีความรอบรู้นะครับซึ่งได้ตอบสวนได้ครบทุกประเด็นค,คือวันนี้เนี่ยครับอย่างไรก็ตามนั่นแหะคือเราได้เห็นอย่างหนึ่งผลของการอภิปรายนะครับการประท้วงที่เต็มไปด้วยการไม่มีสาระนั้นความทัศนคติเนี่นะครับความรู้สึกของประชาชนนี่เป็นปนัญหานะครับและยิ่งรองประธานสภายอย่างพาระรดอนเก็ทำหน้าที่เนี่ยนะครับทำให้การประท้วงต่างๆมันยิ่งดูะนะครับ ดูถูกด้อยค่าในสายตาของประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็เสียงการไว้วางใจนะครับกับข้อเท็จจริงที่ที่การไม่ตอบปัญหาอะไรเนี่ย <c oughs> นะครับมันก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงอยู่แล้ว <c oughs> เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่มีปัญหาก็ <c oughs> ก็วัดดูกันไปค <c oughs> <c oughs>